ในที่สุดเวลาที่เรารอคอยก็มาถึงครับกับการอธิบายถึง Easter Egg แล้วก็ความลับต่างๆที่อยู่ในภาพยนตร์ของ Five Nights at Freddy's หรือว่า ห้า คืนสยองที่ร้านเฟรดดี้ครับ โดยในเนื้อหานี้จะมีการสปอยเนื้อเรื่องแต่ว่าไม่ใช่เป็นการเล่าเหตุการณ์ทั้งหมดนะครับครับผมโดยในฉากเปิดเรื่องมาปุ๊บเนี่ยยามรักษาความปลอดภัยคนแรกนะครับที่หนีออกมาทางช่องระบายอากาศนะครับซึ่งจะให้ reference เหมือนกับเกม FNAF Sister Location ในเกมภาคที่ ห้า แล้วก็ FNAF Pizzeria Simulator ที่มันจะมีช่องระบายอากาศที่จะสามารถโดน jump scare ได้ด้วยนะครับแน่นอนว่าในฉากต่อมาคือเราจะได้พบกับตัวละคร Foxy ที่ใช้เสียงดดำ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 เหมือนในเกม FNAF ภาคที่ หนึ่ง นั่นเอง
Da da dum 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 da dum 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 diddly dum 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 diddly dum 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 diddly dum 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 diddly dum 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 dum.
ซึ่งแน่นอนว่าตัวละครอย่างโฟนกายนะครับเคยมีการพูดในบทของเกม FNAF ภาคแรกว่าหุ่น Animatronics เนี่ยมักจะพยายามยัดคนเข้าไปในหุ่นของหัวเฟดดี้ครับ
They'll most likely see you as a metal endoskeleton without its costume on. Now, since that's against the rules here at Freddy Fazbear's Pizza, they'll probably try to forcefully stuff you inside a Freddy Fazbear suit. Um, now, that wouldn't be so bad if the suits themselves weren't filled with cross beams, wires, and animatronic devices, especially around the facial area. So you can imagine how having your head forcefully pressed inside one of those could cause a bit of discomfort and death. Uh, the only parts of you that would likely see the light of day again would be your eyeballs and teeth when they pop out the front of the mask. <laughs>
ซึ่งก็จะเหมือนกับในตัวเหตุการณ์ที่เราดูในหนังเลยที่ต่อมาครับก็จะเป็นฉากเปิดเรื่องของ Five Nights at Freddy's Movie นะครับที่จะเป็นการเล่าถึงตัวกระต่าย Spring Bonnie หรือว่ากระต่ายสีเหลืองครับที่จับเด็กทั้ง ห้า คนไปพร้อมกับเพลงเปิดแบบ แปด บิตนะครับที่จะมีเสียงเด็กที่ร้องประสานเสียงพร้อมกันแล้วก็ได้ reference มาจากเกม Tetris นะครับซึ่ง ท่วงทำนองต่างๆเนี่ยที่ผสมกับเสียงเด็กร้องเนี่ยก็จะให้อารมณ์เหมือนกับเราได้เล่นเกม arcade นะครับที่อยู่ในยุค แปดสิบ นั่นเองแล้วก็พวกเกม arcade ที่เราเห็นเนี่ยก็จะมีอยู่ในเกมด้วยนะครับที่เราก็จะได้เห็นเหตุการณ์ที่มีการผนวกเนื้อเรื่องกันนะครับแล้วก็เด็กทั้ง ห้า คนนี้ถูก Spring Bonnie ลากเข้าไปในห้องนะครับแล้วก็ฉากต่อมาคือจะมีเด็กที่เล่นปาร์ตี้กินพิซซ่ากันนะครับก็จะ reference มาจากมินิเกมดีไซน์พิซซ่าในเกม FNAF ภาคที่ หก ด้วยครับที่เป็นฉากเปิดเกมนั่นเอง ต่อมาคือ Purple Guy นะครับ หรือมีการสวม Spring Bonnie นะครับ ซึ่งก็จะมีฉาก cutscene ที่มีความคล้ายกับเกม FNAF ภาคที่ สี่ ด้วยนะครับ โดย Spring Bonnie เนี่ยก็จะแจกลูกโป่งแบบเดียวกับมินิเกมใน FNAF ภาคที่ สี่ เลยนะครับ ฉากต่อมานาฬิกาปลุกจะเป็นเสียงซาวแบบเดียวกับเกม FNAF ภาคที่ สี่ เลยนะครับ แล้วก็จะมีการตั้งเวลาไว้ตอน หกนาฬิกานะครับ ก็จะมีความเหมือนกันเลยนะฮะ ไมค์สมิธตื่นขึ้นมา แล้วก็ไปกดปุ่มในการหยุดนาฬิกาปลุกนะครับ เสร็จแล้วข้างๆเนี่ยเหมือนจะมีรูปภาพของคนในครอบครัวครับ ซึ่งก็จะเป็นภาพครอบครัวครับที่จะมีแกริกที่เป็นน้องชายของไมค์นะครับ ที่จะแต่งตัวเป็นเสื้อลายดำนะครับ ที่จะคล้ายๆกับ Crying Child ที่อยู่ในเกม FNAF เลย แล้วไมค์เนี่ยก็จะสวมเสื้อสีเทานะครับ ที่จะคล้ายๆกับพี่ชายที่อยู่ในเกม FNAF สี่ เหมือนกันนะครับ ที่จะใส่หน้ากาก Foxy นั่นเอง แล้วก็มีคุณพ่อกับคุณแม่อยู่ด้วยนั่นเองนะฮะ ข้างๆไมค์เนี่ยจะมีขวดยานอนหลับนะครับ ที่จะมีความคล้ายคลึงกับฉากที่อยู่บนเตียงนอนของเกม FNAF ภาคที่ สี่ ด้วยครับ ต่อมาเนี่ยจะมีหนังสือที่เป็นคำที่เขียนว่า Dream Theory นะครับ หรือว่าทฤษฎีความฝันนั่นเอง ซึ่งสื่อถึงยูทูบเบอร์ที่นำเสนอคลิปวิดีโอเกี่ยวกับ The Game Theory นะครับ แล้วก็ทฤษฎีเหตุการณ์ต่างๆ ซึ่งนำเสนอว่าทฤษฎีความฝันเนี่ยในตัวเกม FNAF ภาคที่ หนึ่งถึงสอง นะครับ ตัวละคร Crying Child เนี่ยเป็นทฤษฎีที่ตัวละคร Crying Child ที่ถูกขย้ำคอแล้วก็มีอาการโคม่านะครับ ได้มีการตีความทฤษฎีจากยูทูบเบอร์ท่านหนึ่งว่ามันเป็นทฤษฎีของความฝันครับที่ในเกม FNAF ภาคที่ หนึ่ง กับ สอง เนี่ยจะเป็นเหตุการณ์ในความฝันนะครับ ซึ่งก็จะมีความคล้ายคลึงกับในในเรื่องของภาพยนตร์เหมือนกันนะครับ ที่ในทฤษฎีของความฝันนี้เนี่ยตัวละครอย่างไมค์นะครับสามารถหลับและนึกถึงฝันในอดีตได้ แล้วก็สามารถค้นหาความจริงที่เกิดขึ้นในฝันได้นะครับนั่นว่าสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือไมค์เนี่ยกำลังตามหาสิ่งที่อยู่ในฝันก็คือการตามหาว่าใครเป็นคนพาน้องชายของเขาแกริกนะครับขึ้นรถไปนั่นเองนะครับ ซึ่งรถคันนั้นเนี่ยจะมีชายปริศนาที่นั่งอยู่ข้างหน้าอยู่ด้วยนะครับ และในทุกๆวันนั้นเขาจะเข้าไปในฝันโดยการกินยาแล้วก็เปิดเพลงนะครับ โดยเทปเพลงเนี่ยก็จะทำให้เขาเนี่ยเข้าไปสู่ความฝันนั่นเองนะครับ ในฉากต่อมาคือแอบบี้ครับที่จะมีการทำทรงผมแล้วก็หน้าตาที่คล้ายกับอลิซาเบธอาฟตันครับ แต่ว่ามันจะเป็นความ reference มาคล้ายๆกันนั่นเองนะฮะ นั่นว่าต่อมาครับก็คือไมค์เนี่ยจะพูดคุยกับเพื่อนร่วมงานของเขาอย่างเจอร์มายนะครับ ซึ่งเจอร์มายเนี่ยก็เป็นชื่อของตัวละครหลักในเกม FNAF ภาคที่ สอง ครับ แล้วก็ต่อมาครับจะมีฉากที่ไมค์เนี่ยไปนั่งกินไอศครีมอยู่นะครับ แล้วก็จะมีรูปของชิก้าเมจิกเรนโบว์ครับ ซึ่งจะอยู่ตรงข้างๆ ตรงหน้าเคาน์เตอร์พอดีเลยนะครับ จากนั้นเนี่ยก็จะมีเหตุการณ์ที่ทำให้ไมค์เนี่ยจะเข้ามาคุยกับสตีฟเรแกนครับ แล้วกล้องวงจรปิดเนี่ยมีการเปิดเผยวันที่เกิดขึ้นนะครับ นั่นก็คือวันที่ หก เมษายนปี สองพัน ครับ ซึ่งจะต่างจากไทม์ไลน์ที่อยู่ในเกมนะครับ ที่ไมค์เนี่ยได้เข้าไปดูแลร้าน FNAF ในเกมภาคที่หนึ่งเนี่ยในช่วงปี หนึ่งเก้าเก้าสาม ถึง หนึ่งเก้าเก้าสี่ นะครับ โดยอาจจะเป็นช่วงประมาณการประมาณนี้ แล้วก็เขาจะอยู่ด้วยกันอยู่ ห้า คืนอย่างต่อเนื่องเลยนะครับ ห้องของสตีฟเนี่ยจะมีกล่องด้านหลังชั้นวางนะครับ ที่จะมีความคล้ายคลึงกับกล่องในเกม FNAF ภาคที่ สี่ เลยครับ หลังจากนั้นเนี่ยสตีฟก็จะได้อ่านชื่อจริงของไมค์เต็มๆนะครับ แล้วเขาก็เปลี่ยนพฤติกรรมไปทันทีครับ และเขาก็เลือกที่จะให้ไมค์เนี่ยไปทำงานที่ร้านอาหารเฟรดดี้ที่ปิดมานานแสนนานตั้งแต่ปี แปดสิบ แล้วนั่นเองนะครับ ซึ่งไมค์ก็กลับไปพูดคุยกับแอบบี้ครับ ซึ่งแอบบี้บอกว่าไมค์เนี่ยกำลังนักทับเพื่อนของเขาอยู่นะครับ สันนิษฐานว่าทฤษฎีนี้ก็คือจะมีตัวละครอย่างเจ้าเด็กผมทองที่ชื่อว่าแคสซิดี้นะครับกำลังพูดคุยสื่อสารกับแอบบี้โดยตรงนั่นเองนะ ซึ่งไมค์นะครับก็กลับมาติดต่อหาสตีฟอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งจะมีประโยคที่มีความคล้ายคลึงกันในเกม FNAF ภาคที่ หนึ่ง ครับ แล้วก็มี Easter egg ในตัวนี้มากมายครับ ซึ่งเหมือนกับตัวละครไมค์เนี่ยกำลังคุยกับ Phone Guy อยู่นั่นเองนะฮะ ซึ่งแน่นอนว่าในตอนที่ไมค์เข้าไปเริ่มงานวันแรกนะครับ ก็จะมี Easter egg ในร้านมากมายครับ ทั้งป้ายร้าน FNAF ตัวละคร Balloon Boy นะครับ แล้วก็ยังมีในส่วนของการที่ไมค์เนี่ยได้เข้าไปตรวจสอบกล้องวงจรปิดนะครับ ที่จะดูทั้งหน้าเวทีก็จะมีความคล้ายคลึงกับฉากเปิดของ FNAF ภาคที่ หนึ่ง เลยนะฮะ ต่อมานะครับ Phone Guy ก็มีการพูดคุยประโยคแบบเดียวกันนะครับ นั่นคือ I will see you on the flip side นะครับ ซึ่งจะเป็นอีกการพูดประโยคเดียวกับในเกม FNAF ภาคที่ หนึ่ง ด้วยนั่นเองนะฮะ
Yeah, never mind. Scratch that. It's best just not to get caught. Um, uh, okay, I'll, I'll leave you to it. See you on the flip side.
จากนั้นไมค์นะครับก็จะเข้าไปหยิบเทปวิดีโอมาดูวิธีการทำงานในการเป็นยามรักษาความปลอดภัยนะครับ ซึ่งชื่อของไมค์เนี่ยมันจะถูกเขียนทับโดยตัวละครอย่างฟริสสมิธนะครับในเกม FNAF ภาคที่ สอง ด้วย ในฉากจบตอนวิดีโอเทปเนี่ยมันจะมีเสียง glitch บางอย่างนะครับที่จะมีเฟรดดี้จ้องมองไมค์อยู่ด้วยนะครับ ต่อมาเนี่ยเหมือนกับว่าพนักงานหญิงเนี่ยจะพูดประโยคเดียวกับที่ Phone Guy เคยพูดนะครับ นั่นคือ Welcome to Freddy Fazbear Pizza นะครับ ก็จะเป็นความพูดที่เป็นประโยคเดียวกันเลยนั่นเองนะครับ
Legal thing, you know. Um, welcome to Freddy Fazbear's Pizza, a magical place for kids and grown-ups alike, where fantasy and fun come to life.
ฉากนี้ที่ซ่อมแซม Endoskeleton นะครับ จากนั้นเนี่ยก็จะมีปุ่ม Show Time นะครับ ที่จะเหมือนกับในเกม FNAF Help Wanted ตอนที่เฟรดดี้ ชิก้า แล้วก็บอนนี่กำลังเล่นโชว์กันอยู่นั่นเองนะครับ ซึ่งหลังจากนั้นเนี่ยไมค์ก็จะหลับไปนะครับ ในช่วงเวลาตีสามเขาจะกลับมาฝันเห็นเด็กทั้ง ห้า คนครับ ซึ่งก็จะมีตัวละครหลักๆ อย่างบอนนี่ ชิก้า ฟ็อกซี่ เฟรดดี้นะครับ ซึ่งจะเป็นการแบ่งเป็นเด็กทั้ง ห้า คนที่จะมีการสวมหมวก แล้วก็จะมีเด็กผมทองคนหนึ่งที่ชื่อว่าแคสซิดี้ครับ ก็คือ Golden Freddy นั่นเองที่วิ่งไล่และแยกแล้วก็หนีไม้ไปนั่นเองนะครับ ต่อมาครับก็จะเป็นฉากที่ตัดกลับมาที่ร้านที่มีชื่อว่า Sparky ครับ ซึ่ง Sparky เนี่ยก็จะเป็นตัวละครที่อยู่ในเกม FNAF ภาคที่ หนึ่ง เหมือนกัน แต่ว่าจะอยู่เป็นแบบเงาเงาหลืบๆนะครับ ซึ่งแน่นอนว่าเจ้า Spark the Dog เนี่ยจะอยู่ในห้อง Part and Service ของเกม FNAF ภาคที่ หนึ่ง ครับ แล้วก็มีทฤษฎีมากมายครับ ซึ่งในในหนังเนี่ยมีการใส่ Sparky เข้าไปด้วยนั่นเอง ในคืนที่สองนะครับก็จะมีฉากไมค์เนี่ยได้เข้าไปทำงานในวันที่ สอง ครับ แล้วหลังจากนั้นเขาก็ฝันอีกครั้งหนึ่งครับ แล้วก็จะมีเด็กที่ร้องไห้เป็นเลือดนะครับ ซึ่งนั่นก็จะมีลักษณะหน้าตาคล้ายกับ Crying Child ที่เป็นเหมือนกับร่างวิญญาณนะครับที่จะมีน้ำตาที่ไหลออกมานั่นเองนะฮะหลังจากนั้นเพลงก็จะดังขึ้นครับซึ่งเป็นเพลงที่มีชื่อว่า Talking in Your Sleep นะครับของวง Romantics นะครับที่ได้มีการสื่อความหมายถึงไมค์โดยตรงเลยว่าเขาเนี่ยได้รู้ความลับที่คุณกำลังหลับฝันอยู่นะครับซึ่งเพลงนี้ก็ reference มาในช่วงการปล่อยเพลงเนี่ยในช่วงปี หนึ่งเก้าแปดสาม ครับซึ่งอาจจะสื่อได้ว่าจะเป็นช่วงเหตุการณ์ในช่วง แปดสิบ ด้วยที่ร้านเนี่ยยังทำแบบว่ายังเปิดร้านอยู่ในช่วง แปดสิบ นะครับและอาจจะเป็นการสื่อถึง Bite of แปดสิบสาม ก็เป็นได้ ในฉากต่อมาจะมีฉากกระจกนะครับที่เขียนว่า It's me นะครับซึ่ง It's me เนี่ยก็จะเป็นฉากที่ Foxy นะครับที่จะมีจุดแสดงโชว์อยู่เนี่ยก็จะมีคำว่า It's me อยู่ด้วยนั่นเองนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยก็จะได้รับการติดต่อจากเวเนซ่าครับซึ่งก็จะมีเสียงออดที่เหมือนกับตอนที่เสียงเปิดไฟในเกม FNAF เลยนั่นเองนะฮะ เวเนซ่าปรากฏตัวมาเป็นตัวละครตำรวจนะครับที่จะมาช่วยไมค์ในหนังภาคนี้ครับซึ่งทำให้เราได้รู้จักถึงหุ่น animatronics อย่างเฟรดดี้ ชิก้า บอนนี่ ฟ็อกซี่นะครับซึ่งเธอเป็นตัวละครหลักที่อยู่ในเกมด้วยนะครับในเกม Five Nights at Freddy's Help Wanted นะครับเธอเป็นนักทดลองเล่นเกมนะครับที่ถูก willaim afton นะครับหรือว่าเจ้าตัว Glitchtrap นะครับควบคุมจิตใจ แล้วก็ถูกขังเอาไว้นะครับจนกลายเป็นตัวละครฆาตกรสุดโหดร้ายอย่างแวนนี่ครับที่จะสวมตุ๊กตาชุดกระต่ายนะครับที่จะเข้าไปจัดการกับเด็กนั่นเองนะครับก็จะมีการนำมาตัวละครเวเนซ่าที่เป็นตัวละครจากในเกมที่เอาชื่อมาแล้วก็มีเนื้อเรื่องที่ต่างกันออกไป ฉากที่โจรเนี่ยบุกเข้ามาแล้วก็จะพังร้านนะครับฉากนี้เนี่ยเราจะเห็นได้ว่าชายคนแรกที่เจอชิก้าเนี่ยเขาจะสวมเสื้อที่เป็นเกมขับรถในตู้ arcade นะแล้วก็ในห้องของเฟรดดี้เนี่ยที่เป็นห้อง Parts and Service เนี่ยจะมี Easter egg มากมายที่อยู่บนพื้นนะครับทั้งหุ่น animatronics อย่าง Sparking the Dog นะครับมี Shadow Freddy มี Endoskeleton อยู่ด้วยนะครับข้างๆเฟรดดี้เนี่ยจะมีหุ่น animatronic ใน FNAF ภาคที่สองนะครับเพราะว่าดวงตาของมันเนี่ยจะมีโตกว่าแล้วก็เหมือนปากจะใหญ่กว่าด้วยนะครับซึ่งอาจจะเป็นตัวละครอย่างชิก้าในตัว FNAF ภาคที่สองก็เป็นได้นะครับก็จะได้พบกับตัวละครในนิยายของ Five Nights at Freddy's Fazbear Freeze นะครับที่ชื่อว่าเอลล่าครับจากนั้นเนี่ยก็จะเป็นฉากที่ไมค์เนี่ยมีการพูดคุยกับแคสซิดี้ครับหลังจากที่ได้ซื้อยามากินแล้วก็หลับไปครับอันนี้เนี่ยจะเป็นฉากที่แคสซิดี้เนี่ยได้แสดงตัวตนว่าเขาเนี่ยเป็น Golden Freddy แล้วก็เป็นวิญญาณที่มีพลังที่สุดนะครับนั่นก็คือเขาเนี่ยจะมีพลังความสามารถคล้ายๆกับในเกม Ultimate Costume Night ครับที่สามารถควบคุมความฝันของใครก็ได้นะครับซึ่งไมค์เนี่ยก็ได้เห็นว่าแคสซิดี้เนี่ยสามารถแสดงพฤติกรรมในฝันได้นะครับทำให้เราได้เห็นว่าในทุกๆคืนที่ไมค์เนี่ยมาเจอครอบครัวนะครับ ไมค์ไม่ได้ต้องการที่จะมาตามหาความจริงครับแต่ว่าต้องการที่จะมาเจอครอบครัวครับแต่ว่าแล้วก็กลุ่มเด็กๆเนี่ยต้องการแอบบี้ด้วยนั่นเองนะครับและนั่นก็จะเป็นพฤติกรรมที่แคสซิดี้นั้นเนี่ยอาจจะเป็นคนทำเองหรือไม่ก็อาจจะเป็นสปริงบอนนี่นะครับเป็นคนสั่งการก็เป็นได้นะครับ สุดท้ายแล้วสิ่งที่น่าสนใจก็คือสปริงบอนนี่เนี่ยได้ควบคุมเหล่าเด็กๆนะครับมาตลอด ยี่สิบ ปีครับแล้วก็ไม่มีใครเนี่ยจะสามารถหยุดยั้งเหตุการณ์นี้ได้นะครับซึ่งทำให้มีแค่แคสซิดี้คนเดียวที่รับรู้สิ่งต่างๆนะครับว่าฆาตกรคือใครอย่างมันเกิดขึ้นได้อย่างไรนะครับแน่นอนว่า Foxy Bonnie Chica เนี่ยแล้วก็เฟรดดี้เนี่ยก็จะ ไม่สามารถทำอะไรได้เลยนะครับทำให้ต่อมาครับทำให้ Golden Freddy เนี่ยก็มารับแอบบี้ครับแล้วก็น่าจะจัดการคุณป้าไปต่อมาครับนั่นก็คือตัวละครคนขับแท็กซี่นะครับซึ่งเป็นยูทูบเบอร์คนดังนะครับก็ชื่อว่าคอรี่เคนชินหลังจากนั้นเนี่ยเวเนซ่านะครับก็จะมาเจอกับไมค์แล้วก็ได้เฉลยทุกอย่างนะครับว่าเธอเนี่ยคือเวเนซ่าอัฟตันเป็นลูกสาวของ willaim afton นะครับหนึ่งในฆาตกรที่สวมชุดสปริงบอนนี่แล้วก็ได้ถือเครื่องบินชิ้นเดียวกับที่แกเร็กน้องของไมค์ถืออยู่ด้วยนะครับซึ่งเป็นการแสดงให้เห็นว่าจริงๆแล้ว willaim afton เนี่ยไม่ได้จัดการแค่เด็กทั้งห้าคนนะครับแต่ว่ามีการสังหารมากกว่านั้นอีกด้วยนั่นเองนะครับแล้วเวเนซ่าเนี่ยก็มีการผสมปนเปื้อนเนื้อเรื่องของเกมที่น่าสนใจมากๆนะครับเพราะว่าการที่ตัวละครอย่างเวเนซ่าในหนังเนี่ยเป็นตระกูลเดียวกับอาฟตันครับ มันทำให้ดูมี ความ make sense มากกว่านะครับเพราะว่าเวเนซ่าถ้าถูกไวรัสติดตัวไปก็มันดูแปลกๆนะครับแต่ว่าถ้าตัวละครอย่างเวเนซ่าเนี่ยเป็นลูกของอาฟตันเนี่ยก็มีความเป็นไปได้ว่าอาจจะมีพฤติกรรมที่สามารถเลียนแบบคุณพ่อได้เหมือนกันนะครับแน่นอนว่าตอนนี้เนี่ยเวเนซ่าก็มีพฤติกรรมที่ไม่ยอมมองรูปภาพที่อยู่บนกระดาษนะครับแล้วอีกอย่างก็คือเวเนซ่าในหนังเนี่ยจะได้ยินเสียงกรีดร้องของเด็กอยู่ด้วยนะครับเวเนซ่าเหมือนจะรู้ข้อมูลหลายๆอย่างครับทั้งตัวของการเก็บการจัดการกับหุ่น Animatronics โดยการใช้อุปกรณ์ไฟฟ้าครับแล้วก็มอบไม้ช็อตให้กับไม้นะครับซึ่งก็จะเหมือนกับการต่อสู้ในเกม Final Fantasy Sister Location เลย
Looks like a few of the lights are out, but we can fix that later. Let's encourage baby to cheer up with a controlled shock.
หลังจากนั้นไมค์เนี่ยก็จะเข้าไป พบกับว่าเฟรดดี้กำลังร้องเพลงอยู่อย่างเมามันนะครับแล้วก็บอนนี่เนี่ยพยายามที่จะเตือนเฟรดดี้ว่าเฮ้ยเห็นเห็นไมค์เปล่าเห็นไมค์ไหมและแต่ว่าเฟรดดี้ก็ไม่สนจะร้องเพลงต่อนะครับหลังจากนั้นเนี่ยก็จะเป็นเหตุการณ์ที่เข้ามาพบกับตัวละครอย่างกระต่ายสีเหลืองครับสปริงบอนนี่ครับ ที่จะมีลักษณะท่าทางเป็น Easter egg ด้วยนะครับซึ่งคุณแมทธิวเนี่ยเป็นคนแสดงตัวละครอย่างสกรีมนะครับซึ่งเขาจะใช้ท่าดึงมีดแบบเดียวกันเลยนั่นเองนะครับซึ่งก็จะเป็นท่าคล้ายๆกันเหมือนกับในหนังเรื่องสกรีมเลยนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยเหตุการณ์ต่อมาก็คือจะเป็นการที่หุ่น Animatronics เนี่ยถูกควบคุมโดยภาพวาดของแอบบี้ครับซึ่งเหมือนกับว่าจะเป็นสื่อการสำคัญนะครับที่ทำให้มีการเปิดสวิตช์นะครับที่ตาม เหตุการณ์เนี่ยก็จะทำให้เราได้เห็นว่าไอ้สวิตช์ตัวนี้เนี่ยมันคล้ายๆกับในตัวเกม Five Nights ภาคที่ สาม นะครับ แล้วก็ภาคเอ่อ Help Wanted ก็มีเหมือนกันนะครับ ที่เป็นสวิตช์ในการปิดเปิดในการ restart นั่นเองนะครับหลังจากนั้น Spring Lock ก็ทำงานครับ เนื่องจากว่าตัวละครอย่างคัพเค้กไปทำการกัดตรงบริเวณที่มันเป็น Spring Lock พอดีครับทำให้ก็จะมีความคล้ายคลึงกับฉากในเกม FNAF ภาคที่ สาม ครับที่ Crying Child เด็กแต่ละคนนะครับวิญญาณของเขาเนี่ยเข้าไปสิงในหุ่น Animatronics แล้วก็ได้มารุมล้อมที่ตัวของ willaim afton หรือว่าตัวของ Spring Bonnie ครับ แล้วก็ทำให้เขาเนี่ยทนทุกข์ทรมานจากการถูก Spring Lock จัดการไปนั่นเองนะครับ แต่ว่าในตัวหนังเนี่ยก็จะมีการพูดประโยคสำคัญครับ นั่นก็คือ I always come back นะครับ นั่นก็คือว่าฉันจะกลับมาเสมอนะครับ ประโยคนี้ก็จะเหมือนกับในตัวเกมฟา FNAF เลยที่จะเป็นประโยคสำคัญของ willaim afton นะครับที่จะทำให้เขาเนี่ยกลับมาอยู่ในเหตุการณ์ของ FNAF ได้อีกแน่นอนนะครับต่อมาก็คือจะเป็นฉากตอนท้ายแล้วนะครับเวเนซ่าเนี่ยอยู่ในอาการโคม่า แล้วไมค์ก็พูดประโยคว่าถ้าเธอได้ยินฉัน มันก็จะเหมือนกับฉากที่อยู่ในเกม FNAF เหมือนกันที่ Crying Child อยู่ในอาการโคม่านะครับ แล้วก็มีใครบางคนเนี่ยได้พูดว่าถ้านายได้ยินฉันก็จะมีความคล้ายคลึงกันนั่นเอง ในฉากต่อมาคือจะเป็นฉากที่แอบบี้นะครับได้วาดภาพหุ่น animatronics ที่เป็นมิตรนะครับแล้วก็ถามไมค์ว่าพวกเราเนี่ยจะได้มีโอกาสไปเยี่ยมที่ร้านอาหารนี้อีกไหมนะครับ ซึ่งไมค์ก็บอกว่าไม่รู้มันจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ ซึ่งก็จะเป็นการตีความว่าจะเกิดภาค สอง หรือไม่ก็เป็นได้นะครับ แต่โดยรวมแล้วผมว่าน่าจะมีการทำภาคต่อแน่นอนนะครับผม แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยก็จะเป็นฉาก end credit นะครับที่จะตัวละครอย่างแคสซิดี้นะครับที่เป็นร่างของ Golden Freddy เนี่ยก็ได้ทำการขัง willaim afton หรือว่า Spring Bonnie ให้ทนทุกข์ทรมานอยู่ในห้องนั้นนะครับ ซึ่งถ้าเป็นในตัวเนื้อเรื่องเนี่ยก็คือตัวของเขาเนี่ยจะถูกทนทุกข์ทรมานจนถึงเกม FNAF ภาคที่ สาม เลยนะ ซึ่งจะเป็นเหตุการณ์ที่จะข้ามไทม์ไลน์มาอีก สามสิบ ปีเลยนะครับ ซึ่งทำให้ตัวละครตัวนั้นก็จะกลายเป็นตัวละครที่มีชื่อว่า Spring Trap นั่นเองหลังจากนั้นก็จะเป็นฉาก end credit ครับที่จะมี Easter egg ประมาณอยู่ สอง อันด้วยกันครับ นั่นก็คือเพลงของ Five Nights at Freddy's The Living Tombstone นะครับ ซึ่งเป็นเพลงที่ออกมาตั้งแต่ปี สองพันสิบสี่ นะครับ แล้วก็ได้ถูกนำมาใส่ใน end credit ด้วย และหลังจากที่เพลงนี้จบนะครับ ก็จะเป็นเพลงของ The Puppet นะครับ ที่จะเป็นเพลง Music Box นะครับ ที่จะมีการเหมือนกับสื่อว่าในภาคต่อไปเนี่ยตัวละคร Puppet จะปรากฏตัวมานั่นเองนะครับผมแต่จากนั้นเนี่ยก็จะมีช่วงท้ายเครดิตครับ ที่จะเป็น glitch บางอย่างที่จะมีคำพูดว่า come to find me นะครับ อันนี้เนี่ยอันนี้เป็นไปได้ว่าจะเป็นเหมือนกับในมินิเกมที่ตัวละคร Puppet เนี่ยเป็นคนพูดนะครับ หรือว่าจะเป็น willaim afton พูดก็เป็นได้นะครับ อันนี้ก็ลองคอมเมนต์กันดูครับสำหรับใครที่เพิ่งมาดูช่องนี้นะครับ ผมก็จะทำสรุปในเรื่องของเกม FNAF ไปเรียบร้อยแล้ว ตั้งแต่เป็นการสรุปจักรวาลนะครับ แล้วก็จะมีเหตุการณ์ถึงภาคล่าสุดอย่างภาค Security Breach Ruin ด้วยนะครับ ก็สามารถเข้าไปติดตามได้ที่ลิงก์ตรงคลิปวิดีโอนี้เลยนะครับผมแล้วก็ยังไงวันนี้ก็ขอบคุณมากเลยครับที่รับชมมาถึงตอนนี้ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ